บริการซ่อมจักรเย็บผ้าทุกชนิดนะครับ จังหวัดปัตตานีพิกัดอำเภอโคกโพนะครับ ต่างจังหวัดก็ส่งมาได้นะครับ ส่งเคอรี่มาได้นะครับ มีหลายคันแล้วส่งเคอรี่มาครับ ถอดหัวอย่างเดียวส่งมานะครับ นี่ ตัวนี้สวยครับ 974 เพิ่งเสร็จนะครับเนี่ย สวยมาก ตัวนี้เป็นซิงเกอร์ 974 ครับ นี่สวยครับ ลูกค้าไม่ได้ใช้หลายปีนะครับ นี่ ซ่อมเสร็จได้เย็บผ้ายืดได้ครับนี่เย็บผ้ายืดได้ด้วย ทำลายได้ทุกลายนะครับเนี่ยซิงเกอร์ 974 หายากครับตัวนี้ มีลายทำลายได้นะครับ แล้วก็ ทำรังดุมได้สวยตัวนี้นะครับ สวย ตัวนี้ใส่มอเตอร์นะครับนี่ เดี๋ยวดูตำแหน่ง ซิงเกอร์นะครับ ทุกตัวเขาจะมีตำแหน่งใส่มอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ใส่มอเตอร์นะครับ ใส่มอเตอร์เย็บดีสวยคล่องเลยครับเนี่ย ท่านใดสนใจมอเตอร์นะครับ ที่จะเอามาใส่กับจักรนะครับ ไม่ต้องนั่งถีบอยู่นะครับเนี่ย ก็ กดในตะกร้าได้เลยครับ ในตะกร้ามีนะครับมอเตอร์มาพร้อมสายพานนะครับ สายพาน แล้วก็มีฐานของมอเตอร์ชุดหนึ่งนะครับ ที่แถมมาให้นะครับ กดดูในตะกร้าได้เลยครับ สวยครับสวย ซิงเกอร์ 974 นะครับ